เริ่มบ่ายเริ่มเดินกินแล้วแพะแกะเรา เดี๋ยวมาดูอาหารแห้งหลังจากที่เราได้มาเราก็ ใส่ถุงไว้นะครับ แขวนไว้ ก็จะเริ่มลงมือกินแล้วเห็นไหม แต่แรกๆอาจจะยังไม่มีตัวกินพอนานเข้ากินครับ ฝึกทุกวันนะครับผม ใส่ไว้อย่างเงี้ย ขนาดเอาวางไว้เฉยเลยยังจะไปแอบกินเลยโน่น แพะแกะถือว่าสัตว์เศรษฐกิจที่กินง่ายเลี้ยงง่ายนะครับผมโน่น วางไว้เฉย ก็ยังดึงกินเลยครับ ใส่ตะกร้อไว้อย่างนี้นะครับ ให้กินกลางคืนครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรา ที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ กินดีครับ ชอบเลยละ อาหารแห้ง อิ่มแล้วไม่ลงกัน เจออาหารแห้งเข้าไปไม่อยากลงแปลงยาแล้วไม่อยากไปกินหญ้าแล้ว โอ้โห ดึงเส้นใหญ่เลยฮะ ดับเปอร์ลอยเรา ฟางอัดก้อนแห้งนะครับผม ต้นทุนที่ถือว่าถูกนะ ก้อนหนึ่งก็ไม่แพงมากนะครับผม ก็ใส่ไว้ที่โรงเรือนก้อนหนึ่งก็ กินได้สองวันครับต่อหนึ่งก้อนนะครับ แพะแกะร่วมร้อยกินได้สองวันนะครับผม วางไว้ข้างนอกก็มีดึงกินไปเราก็ไม่ว่ากัน ปล่อยให้กินนะครับ ฝึกกินง่ายๆนะครับ แรกๆไม่กินในหลายท่านบอกทำยังไง จะให้แพะแกะกิน ฟางแห้งได้นะครับผม หนึ่งเวลาฟางแห้งที่มาให้กินอย่าให้อย่าให้เป็นฟางแห้งที่ถูกฝนนะครับผม เปียกน้ำโดนฝนไม่กินนะครับมีกลิ่นอับ ต้องแห้งจริง นะครับแล้วก็ถ้าใหม่ๆยิ่งชอบเลยนะครับ อัดใหม่ๆยิ่งชอบเลย ถือว่าเป็นแนวทางง่ายๆสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ที่มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับผมไม่มีเวลาว่างต้องหาอาหารให้กินตลอดก็ฟางแห้งปนไปกับกระถินมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยผมจีปาถะ ก็จะอิ่มเองสมบูรณ์เองครับขอให้อิ่มนะครับ ตัวที่ยังไม่ขึ้นมาตัวที่ยังไม่กิน โน่น ก็เดินกินหญ้ากินอะไรตามธรรมชาติไปนะครับผมกินกระถินกินอะไรไป ก็เป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับวิดีโอคลิปนี้โทรมาปรึกษาหารือพูดคุยกันได้ มีอะไรดีๆก็แนะนำกันไปนะครับผม ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ